Mini World How to play.
How to play.
สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่มินิแคมป์เกมจำลองแสนสนุกค่ะ บทเรียนในครั้งนี้เป็นบทเรียนที่ 15 ของมินิแคมป์แล้วนะ เดี๋ยวก่อนเริ่มบทเรียนในวันนี้ เราไปดูกันก่อนว่าบทเรียนในวันนี้ เรามีอะไรสอนกันบ้างเราไปดูกันโอเค เรามาเริ่มบทเรียนกันสำหรับบทเรียนแรกในวันนี้ จะเป็นเกี่ยวกับการออกแบบตัวฉากนั่นเองว่า เราควรจะออกแบบฉากยังไงในบทเรียนครั้งนี้นะว่า เอ๊ะบทเรียนในครั้งนี้เราจะออกแบบฉากยังไงให้มันดูน่าสนใจแบบเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวอะไรประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยววันนี้พี่เวนจะมาช่วยสอนให้เนาะแล้วก็ อย่างที่สองก็คือ สำหรับคนที่สร้างตัวฉากไม่เป็นเนาะ พี่ควีนมีตัวฉากสำเร็จรูปแจกให้ด้วยค่ะ ตัวฉากนี้สามารถใช้ได้ตลอดเลยเนาะ จะเป็นตัวฉากที่แบบเราเพียงใส่สคริปต์เข้าลงไปในตัว map ของเรา จากนั้นสคริปต์จะสร้างตัวฉากมาให้อัตโนมัติเลยอะเนี่ย เดี๋ยววันนี้พี่ควีน แจกให้เนาะ แล้วก็อย่างที่สามก็คือการตั้งค่าของเกมมันเอง หลายคนก็ถามเหมือนกันเมื่อวานนี้พี่ควีนก็เห็นอยู่ว่าพี่ควีนคะ ตั้งค่าตัวเกมยังไงดีคะสำหรับในครั้งนี้เดี๋ยววันนี้พี่ควีนสอนให้เนาะ เรามาเริ่มจากบทเรียนแรกกันค่ะไปกันเลยสำหรับการสร้างตัวฉากในบทเรียนครั้งนี้เราไม่ต้องทำอะไรที่ ใหญ่เกินไปหรือว่าซับซ้อนเกินไปพี่ควีนบอกก่อนว่าบทเรียนในครั้งนี้ ทางบอสของพี่ควีนเขามีกฎ เหล็กเข้ามาก็คือ เขาต้องการไม่ให้ทุกคนใช้เกี่ยวกับ โมเดลที่มากเกินไป แล้วก็ไฟล์ของตัว map นั้นห้ามเกิน 10 เมก ประมาณนี้สำหรับกฎเหล็ก 2 ข้อที่ เขาต้องการกำหนดจริงๆก็คือห้ามเกิน 10 เมกขนาดของไฟล์ map แล้วก็ห้ามใช้โมเดลเยอะเกินไปนอกจากจะทำให้โมเดล bug หรือว่าเกิดอาการ lag ภายใน map ได้เนาะดังนั้นอย่าใช้โมเดลเยอะเกินไปนะ สำหรับตัวฉากนั้นก็คือ เราจะสร้างเป็นพี่ควีนแนะนำถ้าให้สวยงามเนาะพี่ควีนแนะนำเป็นเกาะแบบทำในทีมของทะเลจะดูสวยงามมากเลยพี่ควีนชอบนะยกตัวอย่างมาวาดรูปกันดีกว่า ทุกคนน่าจะรู้ skill การวาดรูปของพี่ควีนดีว่ามันสวยมาก <laughs> โอเคเรามาเริ่มการวาดรูปกัน การวาดรูปเกาะแล้วเกาะก็จะเป็นพวกสีเขียวใช่ไหมโอ โอเคเดี๋ยวพี่ควีนจะเริ่มจากสีเขียวก่อนพี่ควีนจะวาดประมาณเกาะกลางทะเลเนาะอ๋อเกาะกลางทะเลจุดตุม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 ตุมตุม นี่คือเกาะเล็กๆแล้วก็วาดน้ำลงไป สีฟ้าฟ้า จุดตุมจุดตุมจุดตุมแล้วก็จุดตุมนี่คือน้ำนะทุกคนมองออกใช่ไหมคือน้ำ จุดตุม จุดตุม แล้วก็วาดน้ำแล้วก็วาดน้ำแล้วก็วาดน้ำแล้วก็วาดปลาลงไปปลาสีอะไรเนาะปลาสีอะไรพี่อาม ปลา
สีน้ำตาล
สีส้มได้ไหมเอาวาดปลาวาด
ได้ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหม เฮ้ อันนี้ไงปลานี่ละ ลืมวิธีการวาดรูปปลาไปนาน นี่ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ ไม่เคยชอบปลาตัวใหญ่ๆนี่ปลา ชบ ชบ ชบชบ ชบแล้วก็ใส่ลูกตาให้ปลาด้วยจะได้น่ารักน่ารักกุ้งกิ้ง จบ จบ นี่ แล้วก็พี่เคยจะแทรกคุณโคเข้าไปยืนนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่เพนขอ เอาคุณโคเข้ามายืนก่อน เดี๋ยวพี่ควีนหารูปก่อน โคโคอยู่ไหนอ่ะ เจอรูปคุณโคละ แทรกเข้ามาอันนี้คือคุณโคเดี๋ยวเอาคุณโคมาเดินเล่นในเกาะ <laughs> มาแล้วคุณโค คราวนี้เรามาตกแต่งภายในตัวฉากกันบ้างว่าควรมีอะไรกันบ้างสิ่งแรกที่ต้องมีก็คือ สับตัวอย่างก็คือตัวฉากประมาณนี้ก็โอเคแล้วแล้วก็เราจะมาทำทีหลังก็คือตัวอย่างเช่นเกี่ยวกับ ต้นไม้อย่างเช่นเราจะตั้งให้ผู้เล่นเมื่อผู้เล่นเข้าสู่ขอบเขตจะเติมต้นไม้เข้าไปยกตัวอย่างเดี๋ยวพี่ควีนวาดขึ้นมาก่อนจะได้เข้าใจ <laughs> วาดขอบเขตขึ้นมายกตัวอย่างตรงนี้คือขอบเขต จากนั้นปุ๊บยกตัวอย่างให้คุณโคเดินมาจบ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 เดินเข้าขอบเขตคุณโคคุยก่อน
อุ้ยนั่นขอบเขตอะไรนะ
เดินเข้าไปจบปองจากนั้นก็ใส่ต้นไม้พอคุณโคขอบเขตปุ๊บก็ใส่ต้นไม้เข้ามาเดี๋ยวเขาวาดต้นไม้กัน <laughs> วันนี้เราเดินสด <laughs> เราต้องไปสดๆเพราะไม่ได้เตรียมมา โอเควาดต้นไม้ก่อนวาดต้นไม้ นี่คือต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว อบอบจม อบจงจงอบจงอบอบ จุบจุบโอเคแล้วก็ใส่ใบมะพร้าว อบ นี่เห็นไหม โอ้ยสีมือการวาดรูปพี่ควีนสวยจัง โอ้ยเก่งจังเลยพี่ควีนเพิ่งรู้ว่าเนี่ยพี่ควีนวาดรูปสวยมาก โอ้ยสวยมากเลยต้นมะพร้าวชอบอ่ะ โอ้ยขนลุก ขนลุกมาก สวย ว่าอย่างเหมือนนะอุ้ยตายแล้วพี่นุ่ม หางานใหม่ใช่ไหมเนี่ยวาดรูปสวยขนาดนี้ เอาใส่ลูกมะพร้าวลงไปหน่อย เอาก็ลูกมะพร้าวหล่น ขนลุกจริงขนลุกตอนนี้ขนลุกวาดรูปสวยมาก นี่คือต้นมะพร้าวของพี่ควีนน่ารัก ยกตัวอย่างพอเข้าสู่ขอบเขตปุ๊บแล้วก็มันจะสร้างต้นมะพร้าวขึ้นมาหนึ่งต้นประมาณนี้ ก็ฉากเริ่มต้นเราก็เอาประมาณนี้สักมาพื้นที่โล่งๆแล้วก็เราก็มานั่งทำใส่ขอบเขตเข้าไปทีละอันประมาณนี้ก็โอเคแล้วก็ เสร็จแล้วเหมือนกันนี้ <laughs> ก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากคือแค่เรา รับบทเป็นประกอบการแล้วก็ให้คนเข้ามาเล่นเปิดแมป เปิดไมค์คุยกันอะไรประมาณนี้คือเป้าหมายของบทเรียนในครั้งนี้คือการให้ผู้เล่นเน้นเปิดไมโครโฟนภายในเกมเน้นแบบสื่อสารกันภายในเกมเล่นกันเนอะไอ้ประมาณนี้คือเป้าหมายบทเรียนในครั้งนี้จริงๆแล้วก็มีเวทีมันพอกดอันนี้ปุ๊บยกตัวอย่างก็ขอบเขตแรกอันนี้เสร็จแล้วแล้วก็ ขอบเขตที่2ต่อ ขอบเขตที่2ปุ๊บให้ข้อเดินเข้ามา ข้อเดินไปขอบเขตที่2หน่อย แล้วก็ขอบเขตที่2ปุ๊บแล้วก็สร้างเวทีขึ้นมาสักหนึ่งเวที แล้วก็นั่ง <laughs> วาดสดนะเนี่ย จบเวที อันนี้คือเขาแบบเป็นลำโพงอะเนอะมะ นี่คือลำโพงหลังเวที แล้วก็ลำโพงข้างๆ แล้วก็มีไมโครโฟน จบ เรียบร้อยเวทีของพี่ควีนแล้วก็มีดาวด้วยใส่ดาวลงไปหน่อย จบ จบ จบเรียบร้อยเวที เสร็จสิ้นอีกหนึ่งอย่าง <laughs> เห็นไหมแล้วก็ยังเข้ามาขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีอะไรประมาณนี้เสร็จแล้ว <laughs> น่ารัก อะไรประมาณนี้ก็คือ เห็นไหมวันนี้คราวนี้ไม่ยุ่งยากอะ ถ้าใครแบบโอ๊ยหนูสร้างฉากไม่เป็นจริงๆโอเคเราไปบทเรียนต่อไปค่ะเกี่ยวกับการแจกตัวฉากฟรีกันแล้ว ไปแจกไปเอาตัวฉากฟรีกันนะไปเอาเลยโอเคสำหรับตัวฉากก็คือจะเป็นตัวฉากอันนี้เลย สำหรับเป็นฉากที่เป็นสำเร็จรูปที่สามารถนำไปสร้างเป็นบทเรียนในครั้งนี้ได้ทันทีเลยนี่เมื่อทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็คือเอาส่งผลงานเข้ามาได้เลยเนาะแต่พี่ควีนมีข้อแม้นะว่าถ้าใช้ฉากนี้ของพี่ควีน พี่ควีนจะขอหักคะแนนแต่ ทุกคนสำหรับที่ส่งมางานเข้ามา จะได้เป็น skin แล้วก็เป็นชุดตกแต่ง limited ถาวรแน่นอนทั้งเซตนะอ่ะก็คือจะได้คะแนนน้อยจะไม่ได้เงินรางวัลแต่จะได้เป็นพวกของรางวัลในเกมอย่างเช่น skin แล้วก็ชุด limited ทั้งเซตภายในเกมถาวรเลย และการถ้าใช้ฉากวิควีนเนาะ อ่ะเราไปเริ่มแจกกันนะโอเคสำหรับตัวฉากพี่ควีนจะแจก สำหรับ สคริปต์ให้ที่หน้าเพจของเพจมาดามควีนนะเพจนี้เลยเพจ Facebook มาดามควีนเดี๋ยวพี่ควีนจะโพสต์ ลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไว้ให้ที่หน้าเพจเลยอ่ะสำหรับตัวสคริปต์นั้นก็คือเป็นสคริปต์อันนี้เองจะมี2ตัวนะพี่ควีนบอกก่อนจะเป็นสคริปต์2ตัวนี้ สำหรับวิธีการใช้งานก็คือ เมื่อทุกคนโหลดมาแล้วพี่ควีนคิดว่าในมือถือก็อาจจะใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นของ เขายังไงอ่ะเป็นชีสของ Google น่าจะโหลดได้ง่ายนะสำหรับวิธีการใช้งานในคอมให้เรากดมาที่ตรงนี้ปุ๊บ จากนั้นกด Ctrl A แล้วก็ Ctrl Z จะเป็นการคัดลอกเนาะ จากนั้นเราก็นำโค้ดที่เราคัดลอกไปใส่ในเกมได้เลยอ่ะเราไปละขั้นตอน คัดลอกปุ๊บเรากลับไปมาเจ้าเกม จากนั้นให้เรากดคำว่า สร้างโลกใหม่ และกดคำว่าโหมดนักพัฒนา และกดคำว่าที่ราบ และกดคำว่า เกาะลอยฟ้าแล้วก็กรอกชื่อแมปตามที่เราต้องการได้เลยอย่างเช่น ไทคอน นานิ หุย <laughs> อายะ แค่นี้แล้วก็ปิดการเกิดของ monster และสัตว์ออกไปเนาะจากนั้นกดคำว่าเริ่มเกมได้เลย จากนั้นให้เรา ยังไงดีเอาบล็อกอันนี้อันน่าจะเป็นอันแรกจะเป็น ขวดก้อนเมฆให้เรากดวางขวดก้อนเมฆไปก่อนที่หนึ่งเจ้าโดมบนฟ้าเอาสูงๆหน่อยนิดนึงเนาะเราบินเข้ามาสูงๆแล้วก็วางลงไปจากนั้นเราก็เอาบล็อกวางลงไปแบบนี้ เด็กไว้มาขอโทษด้วย จากนั้นเรามายืนบนบล็อกกันและไปยังหน้าสคริปต์กันโดยการกดที่ตรงนี้ค่ะจะเป็นรูป ปากกาแล้วก็กระดาษเนาะอันนี้เลย จากนั้นกดที่คำว่าสคริปต์ แล้วก็กลุ่มสคริปต์ กดคำว่าสร้างสคริปต์ ลบสคริปต์เก่าออกไป จากนั้นให้เรากด Ctrl V เพื่อวางสคริปต์ของเราลงไป และกดบันทึก คราวนี้เราไปยังสคริปต์ที่ 2 กันก็คือสคริปต์ที่พี่ควีนอีกอันหนึ่งไปดูกัน สคริปต์ที่2จะเป็นสคริปต์อันนี้เนาะสคริปต์ฉากทดสอบที่พี่พิมพ์กำหนดไว้ให้กดเหมือนเดิมเลย Ctrl A และ Ctrl C แล้วก็นำไปใส่ในเกม สร้างสคริปต์ใหม่ กดลบออกไป และกด Ctrl V กดบันทึก เท่านี้คราวนี้ให้เราพิมพ์คำสั่งลงไปว่า แป๊บนึงพี่ลืม พี่คำสั่งว่าไงนะ
คำสั่งอยู่ในยำไก่ครับ
ยำไก่ยังอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวส่งให้ใหม่ครับ
อันนี้นี่เจอแล้วขอบคุณนะ โอเคเดี๋ยวเปิดหน้าจอนี้ก่อนอ๋อจากนั้นให้พิมพ์เปลี่ยนไปโหมด การเล่นก่อนเนาะ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา จากนั้นให้พิมพ์คำสั่ง นี้ลงไป M ทับ M N S และ L O A D กดที่ N และกด Enter จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา แป๊บนึงพี่พิมพ์ปอกก่อนมันแสบตามากเลย จะเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาจากนั้นให้เราพิมพ์อีกหนึ่งคำสั่งโดยการ เปลี่ยนคำว่า โหลดเมื่อกี้ให้เป็นคำว่าโอเค MNS โอเคและกด Enter แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอหลอดตรงนี้ให้เต็ม 262,144 แค่นี้ตัวฉากของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราไปสักแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้อย่าเพิ่งไปวิ่งเล่นที่ไหนนะเดี๋ยวมันไม่โหลด <laughs> รอไปก่อนสักแป๊บหนึ่ง แค่นี้เองเห็นไหม เดี๋ยวเราแป๊บนึงเนาะให้ตัวฉากมันโหลดเสร็จก่อนแล้ววันนี้เราพูดคุยก่อน <laughs> สวัสดีทุกคนนะใครมาใหม่บ้าง ตัวการ์ตูนมันบังคับสั่ง หน้าเอ็ก ฮะคือยังไงอ่ะ ยังไงน้องอุ้ย ตัวการ์ตูนมันบังคำสั่ง การ์ตูนบังคำสั่งเหรอยังไงอ่ะ
อ๋อน่าจะไม่เห็นคำสั่งที่พี่ควีนพิมพ์ไปเมื่อกี้ครับ
อ๋อ get ละเดี๋ยวพิมพ์ให้ในเพจทั้งหมดเลยเดี๋ยวพิมพ์วิธีการใช้งานให้ในเพจอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ไป120,000กว่าบล็อกแล้ว เอาอีกแป๊บหนึ่ง อ๋อพี่ควีนนึกออกแล้วพี่ควีน <laughs> พี่ควีนลืม เดี๋ยวขอรีใหม่แป๊บหนึ่งน่าจะ reset ใหม่ขอโทษ ก็คือ ให้ทุกคนไปตั้งค่าเกมก่อนเพราะว่าพี่ควีนลืมว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นโหมด เป็นสร้างสรรค์อีกรอบหนึ่งมันจะหายไป ขอโทษให้เราไปที่ตั้งค่าเกมทีหนึ่งก่อน ไปที่ตั้งค่าเกม จากนั้นไปที่คำว่าพื้นฐาน และกดที่คำว่ากฎของแมป จากนั้นกดที่คำว่าเป้าหมายเกม แล้วก็เลื่อนลงมา อ่ะจะเห็นคำว่า reset map ตรงนี้ให้เลือกเป็นไม่ reset map แค่นี้ แล้วก็ พิมพ์ใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> อ่ะจบแล้วก็ใส่เหมือนเดิม คราวนี้ก็เรียบร้อยละโอเคไปรอบนึงขอโทษ ไม่ <laughs> เคยลืมตั้งค่า ขอโทษจริงๆขอโทษ โอเคหน่อยแป๊บนึง <laughs> เกือบเสร็จแล้ว <laughs> สวัสดีฮะสวัสดีเนาะ อ๋อนพช่วยเนาะนพรัตน์เหรอสวัสดีน้องนพรัตน์ด้วยนะเฮ้ยตอนเราก็สู่มินิแคมป์ได้เลยนะ สวัสดีครับพี่ควีนสวัสดีน้องกาญจนาด้วยเนาะ อยากเล่นสควิดเกมวันนี้เดี๋ยวพี่ควีนเปิดให้เล่นเนาะเราก่อนเนาะใครอยากโดนตีเดี๋ยวเตรียม <laughs> มือให้ดีเนาะ <laughs> เมื่อวานนี้ใครจดชื่อบ้างแบบเฮ้เมื่อวานนี้ใครตีฉันอะ วันนี้โดนแน่วันนี้โดนแน่ <laughs> ใครมาใหม่สวัสดีครับจ้าสวัสดีนะ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงอ่ะตอนนี้ไป100,000แล้วก็ไปครึ่งทางละอีกแป๊บนึง แล้วเราไปดูกัน จุ่ม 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 หนูทำทิกเกอร์นี้ได้แล้วเฮ้ทิกเกอร์อะไรเอ่ย ใครชอบเอาชีวิตรอดบ้าง อะไรหนู <laughs> โอ้150,000บล็อกละอีกแป๊บนึง ไม่ค่ะไม่ ฮะ อะไรก็ไม่ก็ไม่ ไม่เข้าใจ เอ๊ะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วอีกแป๊บนึง ครีมผมอยากเล่นสควิดเกมผมไม่เคยเล่นสักครั้งเลยเดี๋ยววันนี้เข้าให้ทันเนาะ เราชอบเล่นต่อสู้และปลากลัวไม่ชอบเล่นผจญภัยเหรอ จริงเหรอ อ่ะใกล้เสร็จแล้วอีก60,000อีก40,000บล็อก หนูจำชื่อคนที่ตีหนูได้ไม่ได้อะค่ะ หนูขอไปดู โดนแน่วันนี้ใครทำเพื่อนในเมื่อวานวันนี้โดนแน่ <laughs> เขาไปย้อนดูแล้วนะ โอเคจะเสร็จแล้ว เสร็จสิ้นเรียบร้อยอ่ะจากนั้นกดเป็นโหมด สร้างสรรค์ เย้เรียบร้อยเห็นไหม น่ารัก ประมาณนี้ตัวฉากที่ เราสามารถไปใช้ได้ในบทเรียนครั้งนี้นะ เมื่อตัวฉากเสร็จสิ้นทุกคนก็นำไปดัดแปลงหรือว่า คนที่ได้ตัวฉากนี้จะเอาไปสร้างเป็นมินิเกมอื่นๆหรือว่าจะทำเป็น บทเรียนในครั้งนี้ก็สามารถทำได้เนอะพี่ควีนให้ใช้ได้อย่างอิสระ ที่มันเป็นคลิปของพี่ปื้มต้องขอบคุณพี่ปื้มด้วยนะที่ทำตัวอย่างมาให้ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ ไม่เยอะสำหรับคนที่จะเอามาทำในบทเรียนของครั้งนี้นะสามารถไปย้อนดูได้ของ stream ที่ผ่านมาของบทเรียนในครั้งนี้นะพี่ควีนได้สอนเกี่ยวกับวิธีการ เอาเคลื่อนย้ายบล็อกหรือว่าการคลิกที่บล็อกแล้วก็มาสร้างอะไรตามตัวอย่างที่เราดูใน ของพี่ควีนนะพี่ควีนได้สอนไปหมดแล้วสามารถไปย้อนดูไลฟ์ของสัปดาห์ที่แล้วได้นะ โอเคเราไปบทเรียนต่อไปกันค่ะไปเลยโอเคเรามาดู บทเรียนต่อไปกันสำหรับบทเรียนต่อไปจะเป็นบทเรียนเกี่ยวกับการตั้งค่าของเกมกันบ้างว่าบทเรียนในครั้งนี้นั้นเราควรตั้งค่าเกมอย่างไรกันบ้างสำหรับการแบบ จะทำให้เกมของเรานั้นดู smooth แล้วก็สนุกที่สุดนะ เราไปดูวิธีการตั้งค่าของเกมกันไปกันเลยค่ะโอเคเรามาเริ่มมาดูวิธีการตั้งค่าของ map กันว่าควรตั้งค่าอย่างไรกันบ้างเนาะส่วนการตั้งค่าของเกมนั้นก็ไม่ยากเลยให้เรากดมาที่เจ้าตัวเหมือนการสร้างสคริปต์หรือว่าการสร้าง trigger เนาะ แล้วมาคำว่าพื้นฐาน เราจะมาเริ่มจาก แต่ละ ตั้งค่ากันเลยเดี๋ยวพี่ควีนจะอธิบายให้รวบรัดเลยว่ามันคืออะไรบ้างนะ สำหรับอันแรกก็คือเรื่องของเวลาตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ การปรับเวลาภายในเกมนะตอนนี้เวลาอยู่ที่ 12 นาฬิกา 12 นาฬิกาก็คือเวลาเที่ยงภายในเกมนั่นเอง ตอนนี้ เราจะเช็คเวลาในเกมไงให้เรากดมาที่เจ้าแผนที่ตรงนี้เนาะ เห็นไหมตอนนี้เวลา 12 นาฬิกาก็คือตอนเที่ยงวัน ถ้าเราปรับให้เป็น 19 นาฬิกาก็คือเป็นเวลามืดของ โลกจริงๆของเราเหมือนกันเห็นไหมมืดปุ๊บก็พระอาทิตย์เริ่มตก ถ้าเราปรับเป็น เที่ยงคืนก็มืดตื้อตรงนี้จะเป็นเรื่องของระบบเวลาที่สามารถปรับได้เช่นกัน แล้วก็การล็อกเวลาตรงนี้จะเป็นตั้งค่าเกี่ยวกับ ถ้าเราตั้ง 12 นาฬิกาแล้วเรากดปิดปุ๊บ เวลาจะเดินไปเรื่อยในเมื่อกี้เรากดล็อกไว้เวลาจะไม่เดินแต่ถ้าเรากดปิดการล็อกเวลาจะเดินตลอดเวลาไปเรื่อยๆดู ไม่เดินแฮะ <laughs> แต่ว่าหน้าแตกสิ เมื่อกี้กดไปใช่ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนะ บั๊กเหรอ เฮ้ ตรงนี้บั๊กเหรอเดี๋ยวพี่จะไป test ส่งมาทีถ้าบั๊กได้แจ้งไป ก็คือประมาณนี้ของเวลา แล้วก็ต่อไปกันการตั้งค่าสภาพอากาศตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องของ ฝนตกแดดออกนกกระจอก ออกจากรัง <laughs> อะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้ ก็ถ้าเราตั้งตรงนี้ก็จะเป็นฝนตกหรือว่าแดดออกสลับกันก็จะเป็นแบบมันจะสุ่มมาเองว่าช่วงเวลาเท่านี้ช่วงเวลาเท่านั้นจะสุ่มฝนตกหรือว่าแดดออกอะไรพวกนี้สลับไปเรื่อยๆ อามาคือเราเลือกปรับได้เลยเนาะแต่ถ้าสำหรับการตั้งค่าแบบนี้พี่ควีนแนะนำเป็นวันแดดออกก็พอแล้วจะได้ไม่แหลกเกินไป ส่วนต่อไปก็คือไอ้พวกนี้ข้ามไปเลยพวกนี้ไม่จำเป็นละ ต่อไปก็คือกฎของแมปกันบ้าง สำหรับบทนำอันนี้สำหรับแมปนี้ก็เพิ่มก็ได้มันจะเป็นเกี่ยวกับการ คำแนะนำวิธีการเล่นนะยกตัวอย่าง เราจะเขียนตรงนี้ว่า ยกตัวอย่างพี่ควีนจะทำตรงนี้เป็นบทนำให้เรากดมาที่ตรงนี้ก่อนจากนั้นไปที่เจ้าตัวเมื่อกี้ กดบวก แล้วก็กดเปิดตรงนี้ กดใช้หน้าจอ และกดถ่ายรูป จะได้หน้าต่างประมาณขึ้นมาเราก็กรอก คำอธิบายการเล่นว่าแบบนี้เล่นยังไงเนาะอย่างเช่น อะไรดี
อะไรดี
คันหู หนูไม่รู้ <laughs> แล้วก็กดยืนยัน
<chuckles>
ประมาณนี้ก็คือเมื่อเราเข้าเกมอีกรอบนึงมันก็จะ แสดงขึ้นมานะว่า เล่นยังไงประมาณลองดูเนาะ เห็นไหมเท่านี้มันก็แสดงขึ้นมานะว่าตรงนี้คืออะไรเราก็ไปปรับแต่งในอิสระเนาะ ส่วนต่อไป การเริ่มเกมอันนี้ก็คือเรากดเป็นเจ้าของห้องอันนี้ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเก็บตั้งค่ามาให้แล้วเนาะ เขาเริ่มเกมว่าทางให้เรากดเปิดไว้ นับเวลาถอยหลังไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปกำหนดอะไรละเราไปอันต่อไปกันเลยเป้าหมายเกม ตรงนี้ ผู้เล่นชนะได้คะแนนให้เรากดปิดไปทั้งหมดเลยอันนี้บทเรียนนี้เราไม่ได้เน้นแบบการต่อสู้อะไรพวกนี้เนาะไอ้พวกนี้ไม่จำเป็น แล้วก็การจำกัดเวลาตรงนี้เราไม่ได้ต้องการให้มันแบบจำกัดเราก็กดปิดไปนั่นเอง ถึงคะแนนตรงนี้ก็กดปิดไปให้หมดแล้วก็สำหรับ ถ้าใครต้องการตั้งค่าว่า เมื่อผู้เล่นออกจากเกมแล้ว ต้องการให้แบบ reset กลับไปเป็นเหมือนเดิมเนาะอย่างเช่นแบบ ออกจากเกมปั๊บ แล้วก็ ผู้เล่นเผื่อทำอะไรพังไป จะให้มัน reset กลับมาอีกครั้งเมื่อเข้าเกมอีกรอบให้เรากดเลือกเป็น reset map แต่ถ้าหาก ไม่ต้องการให้ map reset เมื่อผู้เล่นออกจากห้องให้เราเลือกเป็นไม่ reset map นั่นเอง เลือกกันเอาเองเลยว่าต้องการสร้างแบบไหนส่วนตัวพี่ควีนว่าให้ตั้งเป็น reset map จะดีดีกว่าเนาะ พวกนี้ไม่ต้องไปสนใจละไปส่วนต่อไปกัน การตั้งค่าทีมตรงนี้ก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรบทเรียนครั้งนี้เราไม่ต้องการตั้งค่าทีมเราไม่ได้แบบเน้นPVP ไอต่อสู้ไม่ตรง อ่ะส่วนต่อไป การตั้งค่าผู้เล่นกันบ้าง สำหรับการตั้งค่าผู้เล่นนั้นบทเรียนในครั้งนี้ พี่ควีนตามที่บทเรียนกำหนดก็คือ เราจะเปิดให้ผู้เล่นทำทุกอย่างอย่างอิสระเนาะอ๋ออิสระก็คือสามารถวางบล็อกทุบทำลายบล็อกสร้าง ไอ้พวกนี้ได้อิสระดังนั้นการตั้งค่าตรงนี้ให้เรากดเป็นเปิดไปทั้งหมดเลย แล้วก็โหมดการโจมตี ใต้สนุกพี่ควีนแนะนำว่าเปิดโจมตีฟรีก็คือแบบทุกคนโจมตีกันแบบอิสระกันเลยทีเดียวนั่นเอง ส่วนต่อไปการตั้งค่าคืนชีพนั่นเหรอ โอเคตรงนี้หลายคนก็ยังไม่รู้นะเราก็อยากรู้มากเลยว่า พี่ควีนคะหนูต้องการแบบ ถ้าหนูตายหนูต้องการไม่ให้ของตกค่ะจะตั้งค่าอย่างไรคะ อยู่ตรงนี้เลยมาที่การตั้งค่าการคืนชีพและมาที่การ ลงโทษพ่ายแพ้เนาะ ให้เลือกเป็น เก็บไอเทมไว้ถ้าหากไม่ต้องการแบบเมื่อตายให้ไอเทม ไม่ตกแบบตายปุ๊บของก็ไม่ตกให้เราเลือกเป็นเก็บไอเทมไว้แต่ถ้าหากให้ตายแล้วของตกให้เลือกเป็น drop ปกติ อ่ะเท่านี้ อันนี้ข้ามไปเลยอันนี้ไม่ต้องไปสนใจ อันต่อไปกันนะคะการแสดง อันนี้ไม่ต้องสนใจไม่มีอะไรอันนี้ไม่จำเป็นการตั้งค่าเรื่อง LGBT อันนี้ก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่อ่ะหมดแล้วการตั้งค่าประมาณนี้ของบทเรียนในครั้งนี้การตั้งค่าแบบนี้ก็ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากมากนะ ไปดูแบบตัวอย่างกันอีกสักรอบนึงนะว่า มันคือยังไงแบบตัวอย่างที่พี่ควีนแนะนำให้ตั้งค่า อย่างเช่นแบบที่บทเรียนในครั้งนี้ก็คือ แบบเปิดไมค์ร้องเพลง จริงๆบทเรียนในครั้งนี้เป็นแบบเปิดไมค์ร้องเพลง จริงๆเลยจริงแต่ให้เพิ่มไทคอนหน่อยอีกทีหนึ่ง เนี่ย ก็แบบเปิดไมค์ร้องเพลงแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราเข้ามาปุ๊บก็ มีของฟรีข้างบนนะ <laughs> มารับของฟรีตรงนี้ แล้วก็แบบนี้ก็คือเราจะให้ผู้เล่นเน้นไปในทางของการเปิดไมโครโฟนภายในเกมเพื่อพูดคุยกัน แล้วก็ขึ้นเวทีไปนั่งคุยกันจะเอ๋สามารถเพเฮมาไว้ก็ไป <laughs> แล้วก็มาร้องเพลงลงมาดีมีลูกแม่มีอะไรก็ว่าไปเนาะก็บทดีในครั้งนี้คือประมาณนี้จริงๆแต่ให้เพิ่มไทคอนเข้าไปแค่นั้นเองก็คือไทคอนก็ไปย้อนดู ของ stream บทเรียนสัปดาห์ที่แล้วเนาะสำหรับวันนี้พี่ควีนและคุณโคและพี่อาร์ม
ครับ
และพี่นามครูประเทศเวียดนามในอนาคต ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อนาคตค่ะ บ๊ายบายมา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 
บ๊าย บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เนาะเอ้านะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย